สวัสดีผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเรากลับมาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของวันนี้นะครับวันนี้นะครับก็มาพร้อมกับสายฝนนะครับก็คือฝนตกยังไม่หยุดเลยนะครับวันนี้นะนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อของ Mazda สอง รุ่น Sky Active ตัว Minor Change นะครับเป็นล้อขอบสิบห้านะครับตัวนี้ติดอยู่กับยางดันล็อกนะครับตรงรุ่นเลยนะครับหนึ่งแปดห้า หกห้าขอบสิบห้า นะครับล้อตัวนี้นะนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้เป็นยังไง นะครับอ่า ตัวนี้นะครับล้อแท้นะครับอย่างแรกเลยจะต้องมี ตาสัญลักษณ์ของ Mazda นะครับ Mazda นะ แล้วก็เป็นขอบสิบห้า กว้างห้านิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบ นะครับออฟเซ็ตสี่สิบนะ นะครับอ่าตัวนี้นะครับล้อแท้นะครับแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้อผลิตบ้านเราครับ Made in Thailand นะครับล้อตัวนี้นะ ล้อตัวนี้นะครับสังเกตดีๆเป็นล้อของ Mazda สองที่ผมบอกไปแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่ารูน็อต นะครับมันสี่รู นะครับถ้าห้ารูอ่ะมันเป็น Mazda สามหรือพวก ซี เอ็กซ์ ทั้งหลายแหละนะครับเพราะฉะนั้นสี่รูมันจะเป็น Mazda สองนะครับดูคลิปผมได้ความรู้ด้วยนะสนใจสอบถามมาได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะนะครับร้านตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ